การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังหิน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ ตามที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ ได้มีนโยบายและกำหนดนวัตกรรมด้านการพัฒนาการศึกษา โดยให้สถานศึกษาใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้ แอล เอ็ม เอส เพื่อพัฒนาวิธีการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สอน ผู้เรียนและผู้ดูแลระบบ ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการเรียนการสอน ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหา กิจกรรมต่างๆผ่านเว็บไซต์ ผู้เรียนและผู้สอนติดต่อสื่อสารกันได้ผ่านเครื่องมือสื่อสารที่ระบบจัดเก็บไว้ให้ เช่น อีเมล กระดานถามตอบ และการบันทึกข้อมูลกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนไว้ในระบบ เพื่อให้ผู้สอนสามารถนำไปวิเคราะห์ ติดตามและประเมินผลการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังหิน ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ และสรุปผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการดำเนินงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการพัฒนาบุคลากร หนึ่ง การเข้าร่วมประชุมเพื่อรับนโยบายด้านการจัดการศึกษา จากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ สอง การพัฒนาบุคลากรด้วยกระบวนการจัดการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ระยะที่สอง การใช้งานระบบ แอล เอ็ม เอส หรือระบบการจัดการเรียนรู้ในการบริหารจัดการห้องเรียนออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องการจัดการศึกษาออนไลน์ และฝึกปฏิบัติการใช้งานระบบ แอล เอ็ม เอส สาม การพัฒนาบุคลากรด้วยกระบวนการจัดการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ระยะที่สาม การใช้งานระบบบริหารจัดการการเรียนการสอนออนไลน์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ และฝึกปฏิบัติการใช้งานระบบการบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในภาพรวมของระบบ แอล เอ็ม เอส การเข้าใช้ระบบสำหรับผู้สอน การจัดการบัญชีผู้ใช้งานระบบ การจัดการเนื้อหาบทเรียน การจัดการเอกสารประกอบเนื้อหา และการจัดการแบบทดสอบวัดผลและประเมินผล สี่ การเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ เพื่อให้ครูสามารถนำระบบออนไลน์ไปสู่การจัดกระบวนการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน ห้า การเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์สำหรับครูผู้สอนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อทดสอบและเข้าใช้ระบบการบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง ด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อประกอบการเรียนการสอน หนึ่ง สถานศึกษาประชุมบุคลากรกศน.อำเภอวังหิน เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ การใช้งานระบบ แอล เอ็ม เอส สอง จัดประชุมปฏิบัติการพัฒนานวัตกรรม ด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ การใช้งานระบบ แอล เอ็ม เอส เพื่อขยายผลให้ครูและบุคลากรกศน.อำเภอวังหิน มีความรู้ความเข้าใจการใช้งานระบบ แอล เอ็ม เอส สามารถใช้งานและสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วยระบบ แอล เอ็ม เอส ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และสามารถนำรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน สาม การประชุมปฏิบัติการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้มีคลังสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สำหรับจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน กิจกรรมที่สอง ขั้นดำเนินการ สองจุดหนึ่ง การสร้างห้องเรียนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส หนึ่ง สถานศึกษาประชุมทบทวนการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสร้างห้องเรียนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ระดับกศน.อำเภอ และระดับกศน.ตำบล สองจุดสอง การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส หนึ่ง การทดสอบห้องเรียนออนไลน์ก่อนนำไปใช้สอนจริงกับผู้เรียน สอง การทดสอบสอนห้องเรียนออนไลน์ สำหรับผู้เรียน สาม การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ให้กับนักศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังหินทั้ง แปด ตำบล กิจกรรมที่ สาม ขั้นสรุปผลการดำเนินงาน โดยผ่านการจัดกิจกรรมกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อสะท้อนปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ในแต่ละกศน.ตำบลทั้ง แปด ตำบล เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลจากการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส พบว่า หนึ่ง ด้านนักศึกษา ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสื่อการจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สอง ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆ และเกิดทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยี ในการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง สาม สามารถเข้าถึงสื่อที่ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย สี่ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมในห้องเรียนออนไลน์ และสื่ออื่นๆ ผ่านช่องทางการใช้เทคโนโลยี ห้า ผู้เรียนสามารถศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมและทบทวนบทเรียนได้ด้วยตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ด้านครูผู้สอน หนึ่ง ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเตรียมสื่อการเรียนการสอน สอง ครูสามารถจัดเก็บไฟล์งานได้อย่างเป็นระบบ สาม การใช้สื่อประกอบการเรียนการสอนที่หลากหลายน่าสนใจ สี่ สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ห้า เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียนผ่านการจัดกิจกรรมในห้องเรียนออนไลน์ และ หก มีห้องเรียนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา ที่มีความหลากหลาย เช่น กลุ่มนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้อย่างต่อเนื่อง นักศึกษาที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด เป็นต้น ปัญหาอุปสรรคจากการจัดกระบวนการเรียนการสอนด้วยระบบห้องเรียนออนไลน์ หนึ่ง การทำงานของระบบเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้าไม่เสถียร ส่งผลให้ไม่สามารถเข้าห้องเรียนได้อย่างต่อเนื่อง สอง โทรศัพท์มือถือมีหน้าจอขนาดเล็ก ทำให้ผู้เรียนเข้าไปอ่านเนื้อหาได้ค่อนข้างยาก และมีตัวอักษรขนาดเล็ก สาม สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนไม่เอื้อต่อผู้เรียนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ